สวัสดีค่ะ สุผู้สุคนคุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนุ่งๆพบกันวันเย็นวันอาทิตย์ค่ะ <laughs> อากาศมื้อนี้บ่ดีเลยค่ะ ฝนตกตั้งแต่ เมื่อวานค่ะ ตกเมิดมื้อเมิดเว็นครึ้มค่ะ หนาวอีกต่างหากห้าหกองศา มื้อนี้สาวน้ำฝนสิพาเฮ็ดอัน ภาษาเยอรมันเพิ่นเอิ้น Nudeln auf Lauf ค่ะ อ่ะก็คืออัน พาสต้าอบชีสค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ
ก่อนอื่นมาเตรียมต้มเส้นพาสต้าเนาะค่ะ บ่ต้มให้สุกหลายค่ะ ก่อนสุกประมาณสามนาทีค่ะ จั่งของสาวน้ำฝนนี่เขาเขียนอยู่ซองไว้เก้านาที สาวน้ำฝนต้มหกนาทีค่ะ อ่า ต้มเส้นพาสต้าแล้วก็มาเฮ็ดซอสแดงเตรียมผัด อ่า หมูสับกับหอมค่ะ กระทะ อ่า ใส่น้ำมันบักกอกลงไปค่ะ รอให้กระทะร้อนเนาะค่ะ หม้อที่ต้มน้ำไว้เตรียมสำหรับต้มเส้นพาสต้าก็ร้อนแล้วค่ะ มาเอาเส้นพาสต้าลงค่ะ แล้วแต่ผู้ใดสิมักเส้นพาสต้าแบบใดเด้อค่ะ มีหลากหลายแบบค่ะ สาวน้ำฝนสิต้มในเวลาหกนาทีค่ะ เราสิเข้าเตาอบอีก อ่า สามสิบนาทีเนาะค่ะ
เฮ็ดเทื่อหนึ่งเฮ็ดหลายๆเลยก็ได้ค่ะ เราก็ เก็บใส่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะ สาวน้ำฝนสิตั้งเวลาจัก หกนาทีเนาะค่ะ เดี๋ยวซิมเบิ่งอีกทีหนึ่ง กระทะร้อนก็เอาหอมลงเนาะค่ะนี่ทันได้ร้อนปานใดหอมกระเทียม พอผัด หอมได้กลิ่นหอมแล้วเนาะค่ะ
ก็เอาหมูสับหรือเนื้อสับแล้วแต่ชอบลงเนาะค่ะ ของสาวน้ำฝนเป็น อ่า รวมทั้งเนื้อทั้งหมูค่ะ ผัดไปจนเนื้อสับเริ่มสุกได้ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ แล้วเราก็สิมาปรุงกันค่ะ ปรุงรสเนาะค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวสาวน้ำฝนสิเอาเห็ดแชมปิญยองลงค่ะ เป็นแชมปิญยองกระป๋องเนาะค่ะ
เห็ดค่ะ ผู้ใดมักก็ใส่บ่มักก็บ่ใส่เนาะค่ะ เห็ดแชมปิญยองแบบ อันนี้แบบกระป๋องค่ะ แบบสำเร็จรูป ผู้ใดมีสดใส่สดก็ได้ค่ะ
จากนั้นก็มาเริ่มปรุงรสเกลือพริกไทยค่ะ ผงพริกปาปริก้าแล้วแต่ความมักเผ็ดน้อยเผ็ดหลายเนาะค่ะ น้ำตาลค่ะ ตัดรส คลุกเคล้าผัดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มาตามด้วยอ่า มะเขือเทศกระป๋องค่ะ เป็นแบบละเอียดแบบบดละเอียดเนาะค่ะ นั่นสาวน้ำฝนก็สิมาตัดความเลี่ยนด้วยอ่าพริกป่นค่ะ ผู้ใดมักรสชาติเผ็ดหลายก็ใส่หลายค่ะ เผ็ดปานกลางก็แล้วแต่ความมักเนาะค่ะ เผ็ดระดับใด แล้วค่ะ ซอสแดงของเราสำหรับในส่วนเส้นพาสต้าค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ
สาวน้ำฝนสิใส่แฮมค่ะ แฮมแบบนี้ เดี๋ยวหั่นก่อนเด้อค่ะ ขออนุญาตหั่นก่อน
หั่นเป็นสี่เหลี่ยมเต๋าแล้วแต่มักค่ะ ใหญ่น้อยเนาะค่ะ เราสิไปผสมกับอ่าเส้นพาสต้าค่ะ
อ่า เส้นพาสต้าที่เราอั่นต้มบ่สุกคักค่ะ เกือบสุก อันนี้เก้านาทีสาวน้ำฝนต้มไปหกนาที แล้วก็เอาเนยค่ะ เนยลง มันยังร้อนอยู่ค่ะ สาวน้ำฝนบ่ได้น็อกน้ำเนาะค่ะ บ่ได้น็อกน้ำเย็น เอาเนยลงแล้วก็เอาแฮมที่เราหั่นลงค่ะ คนบัดนี้ค่ะ คนกับอั่นเส้นพาสต้าเนาะค่ะ
มาเตรียมเฮ็ดซอสขาวก็มีวิปปิ้งครีมถ้วยหนึ่งค่ะ แล้วก็ไข่หน่วยหนึ่งค่ะ ตามด้วยชีสมอสซาเรลล่าเนาะค่ะ จักหน้อยหนึ่งค่ะบ่ต้องใส่หลายค่ะ แล้วเราก็มาปรุงรสเกลือกับพริกไทยแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ พริกไทยค่ะใส่ตามความชอบเด้อค่ะ ถ้ามักเผ็ดหลายก็ใส่ไปหลายๆเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะบัดนี้ มาเตรียมเข้าอบกันค่ะ ใส่ภาชนะที่เข้าอบได้อ่าชั้นแรกก็เอาเส้นพาสต้าลงไปค่ะ ตามด้วยซอสหมูสับซอสแดงเนาะค่ะ จากซอสอ่าหมูสับซอสแดงแล้วก็ราดด้วยซอสขาวค่ะ เฮ็ดคล้ายๆกับอ่าลาซานญ่าล่ะค่ะ แต่ว่าเป็นอ่าพาสต้าอบชีสค่ะ แล้วก็ตามด้วยชีสเนาะค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนชั้นสุดท้ายก็โรยด้วยชีสให้เต็มเลยค่ะ ตามความชอบมักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อยเนาะค่ะ แล้วก็เข้าอบค่ะ สาวน้ำฝนเข้าอบอ่าเวลาครึ่งชั่วโมง ไฟบนล่างค่ะ ครึ่งชั่วโมงค่ะ มาเบิ่งหน้าตาตอนเสร็จกันเด้อค่ะ เมนูนี้แฟนสาวน้ำฝนมักค่ะ มีออกรสเผ็ดน้อยๆบ่เลี่ยนหลายค่ะ เพราะใส่พริกป่นนำค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆมื้อ พบพ้อกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Guten Appetit ค่ะ